ณ เวลาต่อจากนั้นไป เน่
ขอให้ทุกท่านพับกบ
พบกับ เอาเป็นว่านะ เข้าเรื่องกันเถอะ
สวัสดีนะทุกคน นี่ก็เท่าไหร่แล้วที่เราไม่ได้พบกัน เอาเป็นว่านะ เรามาแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า ผมชื่อจอมจน Magician เวอร์ชันยูทูบเบอร์ผู้คอยเขียนเรื่องราวของ VTuber ทุกๆคน และรับหน้าที่คอยบอกเล่าเรื่องราวของ VTuber ทุกๆคนนั้นให้ได้เข้าใจกัน ส่วนเนื้อของช่องเรานั้น จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของ VTuber ทุกๆคนนั้นที่ผมได้พบมา และอาจจะมีคอนเทนต์แนวเกมอยู่บ้างเป็นบางส่วน และอาจจะมีเรื่องเล่าที่นอกเหนือจาก VTuber เป็นบางส่วนด้วยนะ ไงก็ฝากไว้แล้วกันนะ เอาละได้เวลาพอสมควรแล้ว จริงสิ ยังเหลือ VTuber อีกคนนึงนี่นะ เราไว้พบกันต่อคลิปหน้านะ ว่าคลิปหน้านี้จะเป็นของใคร และจะเป็นเรื่องเล่าของอะไร เราไว้พบกันใหม่ See you again next time.